สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งฮะ เอามาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับการที่จะขุดก้นนะครับ ขุดก้นสระนะครับ พี่น้อง หัวหน้าจรวยต้องปาดขี้เลน ทำไมถึงต้องปาดขี้เลนออกนะครับ เพราะว่ามันยืนไม่ได้นะพี่น้อง มันยืนไม่นิ่งอ่ะ ไม่ใช่ยืนไม่ได้ ยืนได้อยู่ แต่ว่าเวลาตักแล้วมันก็จะสไลด์นะครับ เวลาตักดินมันสไลด์ ก็เลยต้องกวาดขี้เลนออกให้มันถึงดินแข็งก่อน เพื่อที่จะให้รถมันยืนนิ่งนะครับ แล้วก็อาจจะได้ตักง่ายนะครับ แต่ว่าถ้ามีขี้เลนนี่รถมันก็จะต้องหมุนไปหมุนมานะพี่น้อง ลื่นไปลื่นมาครับ เวลาเรากดตักเต็มปุงกีนี่มันจะลื่นเลยนะ นี่ขนาดตักขี้เลนยังมีลื่นนั่นน่ะ ยังมีรถสกีลื่นนะครับ สระลูกนี้ก็เหลืออีกไม่นานก็จะจบแล้วครับ ตอนนี้มาดูเจ้า CAT 320 เล่นขี้เลนก่อนนะฮะ สระลูกนี้นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะพี่น้อง ซึ่งฝั่งนี้จะกว้างนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ มุมนี้ มุมที่ทางด้านรถหกล้อขึ้นนี่จะกว้างครับ แล้วก็จะเป็นตรงนู้นครับ มุมนู้นแคบครับ มุมที่มีศาลเจ้านะ แล้วก็มุมด้านนู้นนะ จะแคบครับ จะลีบนะฮะ มันเหมือนที่ว่าฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งเจ้านีโม่นี่จะกว้างนะฮะ ตรงนี้ดินจะเยอะ แล้วก็จะไปแคบนู้น มันจะไล่แบบรีบๆ ไปเรื่อยครับ รีบๆ รีบๆ ไปเรื่อยตรงนู้นอ่ะ ตรงที่เต็นท์เขาอยู่นะครับ มันจะลีบไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็มันจะไปลีบอยู่นู่นครับ นู่น แล้วไปลีบอยู่ตรงนู้นอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าเขาจัดทรงให้มันได้ คือว่าตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นนี่ก็ขยับนะครับ ขยับให้มันกว้างขึ้นมานิดนึง ฝั่งนี้ก็ขยับเข้าไป ไปข้างในอีกนิดนึงฮะ ให้มันได้ คันสระที่มันสวยนะครับ ให้มันดูสวย ให้มันดูเสมอและมันสวยนะครับ ผมว่านะ ถ้าจัดแบบนี้จะสวยครับ แต่ว่ามองดูแล้วถ้าว่าฝั่งนี้ใหญ่ปุ๊บ มันจะไปลีบฝั่งนู้นนะ มันดูยังไงยังไงอยู่นะครับ มันดูไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าก็ ทำตามแบบครับ แบบเขาออกมาอย่างนี้ก็เราก็ ต้องทำตามเขานะครับ เราไปทำเกินไม่ได้ แต่ว่าพูดถึงตามที่จะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเขาจะขยับนะ เขาขยับได้นะ ถ้าเขาจะขยับก็ขยับได้ คือขยับยังไง ขยับแค่ ก้นสระฝั่งเจ้านีโม่ เถิบไปหาทาง แล้วก็ขยับฝั่งนู้น มุมนู้นออกจากทางมานิดหนึ่ง ให้มันรับกัน ให้มันดูสูสีกันนะครับ แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง มันจะได้ดูไม่ลีบนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ขยับก็ทำตามแบบ ซึ่งตามแบบเนี่ยมันจะลีบมุม ลีบมุมนู้น ลีบมุมนู้นนะครับ เพราะว่ามุมฝั่งนี้มันกว้างหมดเลย สองฝั่งที่รถวิ่งอ่ะมันกว้างหมด มีลีบอยู่สองมุมนะครับ อ่ะ รอดูครับ รอติดตามตอนจบครับพี่น้อง สระลูกนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายทำให้ดู จนจบครับ จนจบสระ จนย้ายรถออกนะครับ จนย้ายรถออก ย้ายรถออกก็เราก็จะมา ปิดตำนานนะครับ ปิดตำนานสระ 5 ไร่นะฮะ นี่จะมีคลิปปิดตำนานนะครับ ตอนนี้หัวหน้าช่วยก็ กวาดขี้เลนออกก่อน ตรงนี้ ลุยกันไปครับ เดี๋ยวรอติดตามว่าสระลูกใหม่ สระลูกใหม่ของทางด้านทีมงานเรืองแสงจะอยู่ตรงไหนครับ ก็นั่งคุยกับเฮียอยู่เมื่อเช้าตอนมาเติมน้ำมัน แกบอกว่าก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเลยฮะ ยังไม่ได้คุยกัน แต่ว่าสระลูกนั้นได้ยินเฮียแกว่า จะเอาคันกลางออก เพราะว่ามันเป็นสระสองลูกนะครับ เขาว่างั้น จะเอาออกให้มันเป็นลูกเดียวกันเนาะ อันนี้ฮะ ก็รอติดตามไปครับ กับสระ กับสระ 5 ไร่ตรงนี้ เฮียแกก็บอกว่าน่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เก็บการเก็บงาน เพื่อที่จะให้มันเสร็จนะครับ แกบอกว่าคันด้านบนเสร็จหมดแล้วก็เกลี่ยด้านล่าง เกลี่ยพื้นล่างแล้วก็ใส่วางท่อ ไม่วางท่อตรงนี้ หรือว่าไม่วางท่อก็เปิดน้ำออกน้ำเข้านะครับ เปิดทางน้ำเข้านะครับ สองทาง ตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ นี่หัวหน้าจรวดก็ เดินไปแล้วครับ เดินไปแล้ว เดินไปที่จะ ทำอะไรตรงนี้ ไปดูกันครับ เอาไม้ไปทิ้งไหนนะ อุ้ย โยนมาด้านบนเลย เจ้านิโม่ระวังหัวหน้าโจ้ยแกล้งนะเจ้า ดินตรงนี้เยอะครับ ดินตรงนี้มุมนี้เยอะ อ่ะ หัวหน้าโจ้ยลงไปไล่ดินด้านล่างครับ ส่วนเจ้านิโม่ก็ย้าย อ่ะ อยู่ตรงมุมนี้อยู่ทั้งสองคันเลย ทำงานคู่กันไปครับ โอ้ มาเอาเครื่องสูบครับ มาเอาเครื่องสูบ เครื่องสูบน้ำกำลังยกขึ้นมาเมื่อกี้เอง นี่ หัวหน้าโจ้ยต้องเดินขึ้นมาอีกรอบ หรือว่าจะให้เจ้านีโม่เป็นคนยก เพราะว่าเจ้านีโม่มันจะมาขึ้นง่ายอยู่ เพราะว่าถ้าหัวหน้าโจ้ยต้องเดินอ้อมนะ เอาเจ้านีโม่มายกง่ายกว่าไหม มาเอาเครื่องสูบน้ำฮะ ดูใครคันไหนจะเป็นคันที่จะมายกนะครับ มาแล้วครับ รถที่จะมาเอาเครื่องสูบน้ำครับ อย่างเมื่อกี้ผมว่า เอ๊ะ ต้องอยู่ที่เก่านะ น่าจะอยู่ที่เก่า รอดูครับ เขาจะวางแผนยกเครื่องสูบน้ำยังไง មិញលឺម្ដងហើយ លឺម្ដងហើយ ថាមិនយករត់បដាក់លើមិញ <laughs> លឺ លឺណែ រត់ចតได้ តនីម៉ូនៅត្រលឺដាក់ឡើងទៅនោះ ណយ នេះរត់នៅช่วงนี้ទៅជា លឺលយមក តែអាខេតលឺ ជាអាខេតចុះទៅក្រោមមកញ៉ៃ นี่ครับ รถต้องอยู่ประมาณนี้ฮะ เพราะว่าจะได้ยกง่ายขึ้นนะครับ รถต้องอยู่ช่วงประมาณนี้ ตรงนี้ จะให้เจ้านีโมเป็นคนยกนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามครับ การยก การย้ายเจ้าสูบซิ่งครับ การย้ายเจ้าสูบซิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ